ผมกำลังอยู่ในบริเวณแม่น้ำโขงของเชียงคานใช่ไหมท่านเนตร
ใช่ครับ
อ่าอยู่ซึ่งอยู่เชื่อมโยงกับแก่งคุดคู้นะครับ ข้างนี้มันจะเห็นน้ำโค้งเข้ามานะครับ เป็นบริเวณแล้วก็จะมีเกาะแก่ง มีเรือหาปลา มีเกาะแก่งที่โผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำนะครับ มันก็คดคดงองอสมชื่อที่เขาแก่งคดคู้แสดงมันคดคู้ขณะนี้ก็คือได้นักศึกษาได้มาทัศนศึกษาเชิงพื้นที่ นักศึกษาสาขาคณิตศาสตร์จำนวนสองห้องเจ็ดสิบคนใช่ไหมท่านเนตร
ครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานพวกเราได้ไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ชุมชนคนไทยดำ ได้ได้เจอดรทัตบองดรอะไรไม่แน่ใจนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการดูแลนะครับ เราได้ร่วมกิจกรรมร้องเพลงไทยดำรำพัน แล้วก็ประกอบท่ารำกับเด็กและเยาวชนและคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านคนไทยดำ และเราก็ได้เต้นรำเป็นจังหวะ ทีมเราก็ได้ร่วมบริจาคเงินประมาณ สามพัน บาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนคนไทยดำ เสร็จแล้วไฮไลท์สำคัญก็คือตอนเย็นเมื่อวานนี้ทเนศพวกเราได้มาล่องเรือเชียงคาน ล่องเรือเชียงคานก็คือจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็คือเราจะเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกา จาก สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็จะล่องเรือขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็ยังมีแสงแดดอ่อนๆอยู่นะครับ ลมพัดเบาๆ แต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือเมื่อช่วงเวลาพระอาทิตย์จะตกดิน เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์จะอัสดงลูกโตใหญ่สูสีกับพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัด ภูเก็ตนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเสร็จแล้วก็มีนักศึกษาไลฟ์สดและถ่ายคลิปบนเรือ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือมีฝูงนกนะครับบินบินจะกลับรังนะครับ หลายฝูงนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ร้องเพลงและสนุกสนานกัน ในในเรืออย่างสนุกสนานนะครับ มีดาวคาราโอเกะที่ผมจะเป็นแมวมองจะพาไปฝากครูสลาคุณวุฒิอัดเสียงเข้าเกมนิโกนอยู่ เสร็จแล้วเราก็มาถนนคนเดินเชียงคาน ซึ่งเราได้ถ่ายคลิปไว้แล้วเสนอคลิปต่อไปก็คือ มีคนดูมีคนมาถนนเชียงคานเยอะมากทั้งๆที่เป็นวันจันทร์นะท่านเนี่ยเป็นวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าก็คือพวกเรากำลังตื่นขึ้นมาดูบรรยากาศ ทีมนักศึกษาก็ได้ตื่นตั้งแต่ตีห้าพากันมาตักบาตรตักบาตรเช้าที่เชียงคานแล้วก็ไปภูทอกไม่ทราบว่าไปตักบาตรกี่คน แต่ในกิจกรรมเห็นพวกเราถ่ายภาพบันทึกหมู่ที่ภูทอกอยู่ท่ามกลางทะเลหมอก แล้วตอนนี้กลับมารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย บริเวณที่ผมยืนนี่ก็คือบริเวณที่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ มีแก่งคดคูสวยงามมาก อีกสักครู่วันนี้ไฮไลท์สำคัญที่สุดของเราก็คือจะไปที่สกายวอล์ก ใช่ไหมครับท่านนี่ครับ
ครับใช่ครับ
สกายวอล์กซึ่งสกายวอล์กนี่เป็นสถานที่อาจารย์ดรวิศักดิ์เชิญมาคลิปหน่อยให้ผมถามหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าดรวิรศักดิ์แก่นอ้วนประธานสาขานี่กำลังถ่ายคลิปก็คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ได้ไป survey ให้ดูก่อนแล้วที่เราจะไปสกายวอล์กเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อยู่ไกลอย่างนี้ไหมครับ เป็นยังไงครับ
โอ้อยู่ประมาณน่าจะประมาณสามสิบกิโลครับ
จากนี้จากนี้ใช่ไหมประมาณสามสิบกิโล
จากจากประมาณนะครับสามสิบกิโล
มีมีไปขึ้นมาแล้วเป็นยังไงครับ มันจะมั่นคงปลอดภัยไหมหรือจะอันตรายไหม
ครับมั่นคงปลอดภัยดีครับแล้วก็เป็นที่ที่ ชาวบ้านได้มีรายได้ด้วยครับ
เขามีรายได้ ได้ยินว่าให้ขึ้นทีละไม่กี่คนใช่ไหมแล้วแล้วก็ใส่อะไรรองรองเท้า
ครับมี ครับมี
อ่าอ่า
ก็ไปถึงแล้วก็ต้องมีรถชาวบ้านพาเราขึ้นไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นไปก่อนแล้วก็ไปรับรองเท้าคลุมรองเท้าเราเพื่อไม่ให้
ครับ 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 เพื่อไม่ให้ครับ
ไม่ให้ไม่ขูดพื้นกระจกซึ่งมันแพงมากแล้วก็รับบัตรคิวครับแล้วก็สักการะพระยืนใหญ่แล้วก็รอคิวเข้าคิวเข้าแล้วก็เราจะเห็นแม่น้ำสองสายสายหนึ่งแม่น้ำเหืองซึ่งเป็นชายแดนระหว่างไทยลาว
โอ้แม่นะ ครับ อืม อืม
อีกหนึ่งเป็นแม่น้ำโขงเข้ามาเป็นจุดแรกที่
อ่า อ่า อ่า
แม่น้ำโขงเข้ามาที่ไทยเลยครับ
อ่า อ่า
แล้วก็มีแม่น้ำเหืองแม่น้ำโขงประจบเข้าหากันพอดีครับ
ครับครับ
ครับ
ดรวิศักดิ์ทุ่มเทและเสียสละมาก สมกับที่เป็นเขยเชียงคานนะครับ <laughs> สมกับที่เป็นเขยปากชมและก็จังหวัดเลย
ครับ
ก็คือเสียสละมาสำรวจพื้นที่ก่อน เพื่อให้นักศึกษาว่าจะมั่นคงปลอดภัยไหม แล้วก็มาสำรวจสถานที่ที่เราพักวันนี้ก็คือที่อะไรฮิวนะนี่
เชียงคานฮิลครับเชียงคานฮิล
เชียงคานฮิวที่ผมพักนี่ติดกับห้องดรวิรศักดิ์ประธานสาขานี่ น่าจะกำลังต่อเติมห้องพักเพิ่มหรือเปล่านะบริเวณน้ำโขงนะครับ
ครับ
ขอบคุณดรวิรศักดิ์แก่นอ้วนที่ให้โอกาสนักศึกษาได้มาเรียนรู้เชิงพื้นที่
ครับ
และบางคนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นอกจากไปถนนคนเดินแล้วเราได้ล่องเรือ ล่องเรือแล้วมีนกบินได้ดูพระอาทิตย์ตก บางคนบอกว่าอาจจะเป็นครั้งแรก แต่แต่พวกเราเคยมาหลายครั้งนะครับ ก็เป็นประทับใจไม่รู้ลืมก็คือฝากท่านเนตรที่กำลังบันทึกคลิปในเป็นตัวยืนยันว่า ถ้าพวกเราประสบความสำเร็จในการเรียนครูกับดรวิศักดิ์จะพาไปล่องแพเขื่อนสิรินธรเนื่องจากพวกเราเจ็ดสิบคนต้องเอาสองแพมาต่อเนื่องก็รับประทานอาหารและสังสรรค์กันเมื่อปลายภาคผลคะแนนต้องดีก่อน
อืม ครับ
ขอบคุณดรวิศักดิ์นะครับขอบคุณครับธเนศครับ
ครับขอบคุณครับ